คือเหมือนว่าซีรีส์เรื่องนี้เหมือนว่าตอนแรก ๆ มันจะแบบว่าเรียกว่าไง ช้าๆนิดนึงเนาะเอาพูดอย่างนี้ดีกว่า เหมือนแบบค่อยๆมาค่อยๆมา แต่เหมือนว่า เหมือนพลุอะฮะที่ถูกจุดแล้วอะมันแบบ วิ่งฟูอย่างเงี้ยคือจังหวะเนี้ยคือมันเป็นการที่เหมือนแบบว่า ทุกคน enjoy ไปกับซีรีส์เรื่องนี้ไปด้วยกันแฟนๆทุกคนเหมือนแบบ คือ พอเขา enjoy แล้วอ่ะเขาก็ สรรสร้างผลงานเกี่ยวกับซีรีส์เรื่องนี้ออกมาได้อย่างสวยงามมากๆไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์การพูดถึง message ที่เขาส่งหาเราทำให้เราแบบว่า ขอบคุณมากๆ แล้วก็จริงๆ อยากจะติดตามทุก feedback ที่ได้มาเลย แต่ทุกวันนี้ก็คือแบบพยายามตามอยู่พยายามตามอยู่ แต่
เขาพยายามเขาแชร์ทุกอย่างเลยนะ
หน้าที่
เออ
แชร์ใครส่งอะไรทัก
ขอบคุณตรงนี้เลย
ทุก
มาอ่ะ
ขอบคุณผ่านตรงนี้ไปเลยเออ
ทุกวันจันทร์ใช่ฮะทุกวันจันทร์ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ที่ร่วมสนุกไปด้วยกันและที่สำคัญต้องขอบคุณพี่ๆสื่อทุกคนด้วยนะครับ ที่ เรียกว่าไงอ้ามือต้อนรับพวกเรานักแสดงทุกคนจากซีรีส์ได้อย่างดีมากๆ เพราะว่าถ้าไม่มีพี่ๆทุกคน ก็ไม่มีพวกเราทุกคนในวันนี้เหมือนกันนะครับผมดีใจมากๆทุกครั้งที่แบบได้มายืนตรงหน้าไมค์ตรงนี้ รู้สึกตื่นเต้นทุกครั้งเลยนะฮะก็ฝากด้วยนะครับจนถึง EP 10 ด้วยนะครับ ผมดีใจจริงๆครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับกราบงาม
ได้ค่ะขอบคุณมากค่ะติดตามชมถึง
เรียนเชิญกันครับ
อ่ะจบแล้วเหรอ
ตอนจบนะคะ
อ่ะจบแล้ว
ๆยัง
ครับ
จบแล้ว
ยังยัง
ผม
ยังไม่จบ
ยังตามไปได้อีกไปได้อีก
ยังไม่จบเลย
ยังไม่จบ
ไปเรื่อยๆไปเรื่อย
เอาใหม่เอาใหม่
ผมเองครับ เข้าใจผิดว่าผมเองขอโทษครับ
พี่น้องค่ะประสบความสำเร็จกับซีรีส์เรื่องนี้
อืม
มีใจอ่อนแบบต่อไปเลยไหมคะ
ๆโอ้ย
เรื่องต่อไปเลยไหมเออ
ว่ายังไงคะ ว่าไงคะ
เราผมจับมือบรอดแคสต์อยู่แล้วครับ
เรา เออค่ะก็ดีใจอะเพราะว่าเราก็ ตั้งใจทุกผลงานให้เป็นงานคุณภาพและเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งซึ่งต้องบอกว่าเราไม่ได้อยู่แค่ในประเทศไทยเราก็ไปทั่วโลกอย่างที่พี่ป๊อปปี้บอกแล้วสิ่งที่ชื่นชมกลับมาในเรื่องของคุณภาพงานต่างๆเราก็รู้สึกดีใจแล้วก็ขอบคุณทีมงานนักแสดงของเราทุกคนคือตั้งใจมากๆนะคะ ที่เห็นหวานๆนะจริงๆแล้วหนาวมากๆเลยนะตอนถ่าย <laughs> หนาวเย็นกันก็ทุกคนก็คือ แรงพลังตรงนี้ค่ะทำให้เรามีกำลังใจที่จะสร้างงานต่อๆไปผลงานเรื่องใหม่ๆนะคะจริงไหมคะ
จริงครับจริงครับจริงๆในมุม iQIYI ถือเป็นเกียรติกับ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
partner ครั้งนี้มากมากมากนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วตั้งแต่ผมคุยกับ
อืม ค่ะ
Day One นะป๊อปปี้ว่าแบบรู้จักพี่หน้องอยู่แล้วรู้จักบอสคาร์อยู่แล้วก็จริงแต่ว่าพอเรามันมีโปรเจกต์ที่มันแบบมีความเชื่อมั่นในหลายๆส่วน ตั้งแต่วันแรกที่เรามาคุยกันเนาะเราเชื่อมั่นทั้ง production เนื้อเรื่องนักแสดงทีมงานแล้วก็ไม่ใช่เฉพาะนักแสดงที่อยู่ตรงนี้2คนเนาะเป็นนักแสดงสมทบอื่นๆที่เดี๋ยววันนี้จะเห็นพลังเขามากไปอีกอะไรเงี้ยครับผมก็ ความเชื่อมั่นวันนั้นน่ะมันกลายเป็นมันแบบได้รับผลตอบแทนที่สมน้ำสมเนื้อแล้วก็ผมเชื่อว่าหลังจากวันนี้ก็จะเห็น feedback ที่มันแบบล้นหลามมากขึ้นไปอีกอะไรเงี้ยครับผมวันนี้จริงๆก็ขอบคุณที่เราเดินทางกันมาตลอดเนาะพี่ๆทุกคนสนับสนุนแล้วก็เชื่อว่าซีรีส์เรื่องนี้เป็นซีรีส์ที่ตั้งใจให้มันเป็นซีรีส์คุณภาพเรื่องนึงแล้วก็แฟนๆทุกคนที่เข้ามาดูจริงๆรวมถึงพี่ๆสื่อมวลชนด้วยเห็นคุณภาพของมันจริงๆอะไรเงี้ย วันนี้ก็จะเป็นอีกวันที่เราอยากจะส่งต่ออันนี้ต่อไปเรื่อยๆจนแบบน่าจะเป็นกลุ่มคนที่ใหญ่ขึ้นแล้วก็ทำให้เรื่องนี้เป็นอีกหนึ่งในความทรงจำของทุกๆคนซึ่งวันนี้มันไปถึงจุดนั้นแล้วแต่ผมเชื่อว่าหลังจากวันนี้มันจะไปได้เป็นจุดที่มันเกินฝันพวกเราไปอีกอย่างเงี้ยครับผมก็อยากฝากเรื่องนี้กันต่อไปครับ
ฝากด้วยนะคะดูถึงตอนจบเลยนะคะทุกวันจันทร์ค่ะพบกันค่ะ
ครับ
โอเคขอบคุณค่ะอันนี้จบจริง
ขอบคุณนะคะ
จบจริง
จบแล้วใช่ไหมครับ
ขอบคุณค่ะอันนี้ของ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะ
จริงสวัสดี
ขอบคุณนะ
ครับ
ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณ
ครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับขอบคุณ
มากค่ะ
ได้ไหมสรุปได้มีมอะไรจากเขาไหม
ครับผม